สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวแจ้งไว้เลยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับเผื่อท่านมีเหรียญที่ตรงตามที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับไลน์เน้นติดต่อทางไลน์นะครับไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ saranrom888 นะครับติดต่อได้2 ไลน์ ID นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับจนจบคลิปนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเน้นติดต่อทางไลน์นะครับส่งรูปเหรียญที่ผมรับซื้อมานะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ประเมินราคาให้นะครับแล้วก็คุยรายละเอียดกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญเล็กๆเนี่ยเหรียญ25 สตางค์นะครับไม่ใช่ขออภัยนะครับเหรียญ10 สตางค์นะครับ นี่นะครับ10 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะครับเหรียญแบบนี้มีกันเยอะนะครับมีกันอยู่ทุกบ้านนะครับผมคิดว่านะครับลองสังเกตดูนะครับก็ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบบไหนที่ทางช่องรับซื้อนะครับแบบนี้ก็ส่งมาให้ดูกันเยอะนะครับเป็นเหรียญ10 สตางค์นะครับก็ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนในช่วงเวลานี้นะครับปีพ.ศ. 2500 นะครับอันนี้ข้อมูลผมก็ <coughs> ไม่ค่อยมีข้อมูลเยอะเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวให้มาดูตัวอย่างเหรียญที่ผมรับซื้อกันนะครับนี่นะครับ ปีพ.ศ. ชัดไหมครับเนี่ย นี่นะครับ <coughs> 10 สตางค์นะครับปีพ.ศ. 2500 นะครับ ส่งมาให้ดูเยอะนะครับแบบนี้คือแบบธรรมดานะครับไม่ได้รับซื้อ อันนี้คือแบบที่ผมรับซื้อนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบที่รับซื้อเห็นไหมครับ ด้านหน้าก็ไม่ต่างกันนะครับแต่เรามาสังเกตดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้ดีกว่าชัดๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ รับซื้อแบบนี้นะครับ เพื่อนๆมองเห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ดูนะครับจะบอกวิธีสังเกตให้นะครับ เห็นไหมครับ หลายๆท่านก็รู้แล้วนะครับแต่ว่ามือใหม่ยังไม่รู้นะครับนักสะสมรุ่นใหม่ๆผู้ที่เริ่มสนใจเรื่องเหรียญยังไม่รู้นะครับที่บ้านมีเหรียญแบบนี้เยอะ แต่ยังไม่รู้นะครับเพิ่งเริ่มสนใจเดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> นี่นะครับปีพ.ศ. 2500 เหมือนกันนะครับแต่ว่าเหรียญนี้รับซื้อสูงสุด500 บาทนะครับราคารับซื้อเริ่มต้น200ถึง500 บาทนะครับเป็นเหรียญ10 สตางค์ทองแดง หางยาว <coughs> หางยาวนะครับหางยาวดูตรงไหนนะครับดูตรงที่เลข1นะครับเพื่อนๆนี่ครับเลข1หางยาวนะครับตัวหนังสือก็จะเล็กกว่านะครับเห็นไหมครับ แบบนี้ชัดไหมครับ10 สตางค์เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้หางสั้นนะครับเห็นไหมครับ10 สตางค์ตัวนี้หางสั้นนะครับ ตัวนี้หางยาวหางยาวมีราคานะครับ ผมรับซื้อหางยาวนะครับหางสั้นตัวนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญนี้รับซื้อตามสภาพนะครับเริ่มต้นที่200ถึง500 บาทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วเผื่อบางท่าน <coughs> ไม่แน่ใจนะครับว่าที่เรามีมันใช่หางยาวหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะใช้งานไปแล้วสภาพสึกนะครับดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เนี่ย ถ้าเป็น10 สตางค์หางยาวนะครับ ตัวนี้จะชี้ลงตรงกลางพอพานเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสังเกตที่เลข1หางยาว <coughs> เขาเรียกอะไรตรงเนี้ยคาถาหรือว่ายอดตรงเนี้ยครับปลายตรงเนี้ยจะชี้ลงตรงกลางพอพานเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดา เลข1เลข1หางสั้นนะครับแล้วก็อันนี้ชี้ตรงปลายเห็นไหมครับ ตรงกับหางพอพานเลยเห็นไหมครับพอสอ แต่ถ้าเป็นหางยาวอ่ะ นี่นะครับหางยาวจะชี้ตรงกลางพอพานนะครับ อันนี้ตรงชี้ตรงที่ หางพอพานอันนี้ชี้ตรงกลางนะครับ <coughs> เหรียญนี้นะครับที่รับซื้อ เลขหนึ่งหางยาวแล้วก็ เนี่ยชี้ตรงลงตรงกลางเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ น่าจะพอเข้าใจนะครับแล้วก็จะได้ไปสังเกตกันนะครับเหรียญแบบเนี้ย หลายๆท่านหลายๆบ้านมีกันเยอะ ผมรู้ได้ยังไงว่ามีกันเยอะ <coughs> เพราะว่าส่งรูปให้ผมดูเยอะไงครับเนี่ยผมก็เลยต้องมาทำคลิป เพื่อที่จะอธิบายให้เข้าใจนะครับบางทีท่านส่งรูปมา ผมอ่านแต่ว่าผมตอบไลน์ไม่ทันนะครับเพราะว่า ผมจะอธิบาย 4-5 บรรทัดมันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าผมพิมพ์ค่อนข้างจะช้านะครับพิมพ์ไลน์ผมก็เลยมาทำคลิปตัวนี้เผื่อว่ามีหลายๆท่านสงสัยผมจะได้ส่งลิงก์ของคลิปเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับทำคลิปมีคำอธิบายพร้อมกับมีเหรียญตัวอย่างผมว่าเข้าใจมากกว่าที่ผมจะพิมพ์อธิบายทีละบรรทัดและบางทีพิมพ์ผิดอีกนะครับก็ ความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปอีกนะครับเนี่ยครับก็คือมีสอบถามกันมานะครับผมก็เลยมาทำคลิป ให้ท่านได้รับชมแล้วก็ทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเลขหนึ่งหางยาว ชัดนะครับ อันนี้เลขหนึ่งหางยาวนะครับ แล้วก็สังเกตที่ตัวพอพานเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ชี้ตรงกลางนะครับแล้วนี่ชี้ตรงที่หางพอพานเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับรับซื้อนะครับ10 สตางค์ทองแดงหางยาวนะครับอ๋อผมมีตัวอย่างอีกนะครับอันนี้ก็คือ สภาพไม่สวยนะครับก็รับซื้อหมดนะครับเนี่ย <coughs> เนี่ยที่ผมบอกเริ่มต้นที่200ถึง500อ่ะ มันมีหลากหลายสภาพนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้อันนี้ก็ใช่นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนบางเหรียญอ่ะ บางเหรียญเลขหนึ่งมันจางหายไปแบบเนี้ย หางมันสึกไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นหางยาวเหมือนกันนะครับ แล้วดูเหรียญนี้อีกเหรียญนี้ก็สภาพชำรุดนะครับ น่าจะโดนล้างโดนอะไรมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นหางยาวมุมนี้จะชัดกว่า แล้วก็ดูนี่เห็นไหมครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับเห็นไหมครับอันนี้หางยาว นี่นะครับ เหรียญนี้นิยมกันนะครับเล่นกันนะครับ ก็ผมก็รับซื้อเหรียญที่ได้รับความนิยมหรือว่ามีราคา ขายได้เลยวันนี้ก็คือเหรียญที่ผมมารับซื้อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ <coughs> รับซื้อทุกสภาพนะครับเนี่ยรับซื้อทุกสภาพเลยนะครับอันนี้ก็คือที่ส่งมาขายทั้งนั้น นี้ก็ส่งมาขายนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีๆนะครับถ้ามีก็ ถ้าจะสะสมก็คือเก็บไว้นะครับเก็บไว้แล้วก็เหมือนกับถ้าปนกัน มีเยอะๆแบบเนี้ยเราก็พยายามคัดแยกนะครับคัดแยกแล้วก็ถ้าเจอแบบเนี้ยมีราคาเราก็เก็บแยกเอาไว้อีกกองหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับจะได้แบบคัดแยกเหรียญนะครับเราจะได้รู้ว่า เหรียญนี้มันมีราคาเผื่อวันหนึ่งเราต้องการใช้เงินนะครับเหรียญเนี่ยสามารถขายได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เหรียญของส่วนเล็กๆที่ผมรับซื้อนะครับก็มีรับซื้ออีกหลากหลายรายการนะครับก็สามารถติดตามได้ทางคลิป ที่ผมทำลงช่อง YouTube นะครับขอย้ำอีกนิดนึงนะครับผมรับซื้อเหรียญเฉพาะที่ช่องผมทำคลิปเท่านั้นนะครับช่วงนี้มีเยอะมากนะครับส่งเหรียญที่ช่องผมไม่ได้ทำคลิปมานะครับแล้วก็บอกว่าดูจากช่องผมดูจากช่องผมนะครับช่องผม SaranromCoinChannel นะครับ หลายๆท่านที่ส่งเหรียญมาแล้วก็ผมถามว่าดูจากช่องไหนเขาก็บอกดูจากช่องผมแต่พอผมขอดูลิงก์ขอดูคลิปเขาก็เอา ที่จะส่งเหรียญมาขายก็ส่งคลิปส่งลิงก์ของช่องอื่นๆมานะครับซึ่งมันไม่ใช่ช่องผมนะครับช่องเหล่านั้นเพื่อนๆติดต่อไม่ได้นะครับก็เลยมาติดต่อช่องผมมันก็เลยผมไม่ได้รับซื้ออยู่แล้วนะครับบางรายการผมรับซื้อรายการไหนคือผมระบุชัดเจนนะครับทำคลิปชัดเจนแล้วก็ติดต่อได้นะครับก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับกับท่านที่ไม่เข้าใจแล้วก็คือแบบ ไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจแล้วอธิบายได้ก็คือโอเคแต่บางท่านไม่เข้าใจแล้วก็ยังยืนยันที่จะขายให้ได้อะคือบอกว่า ทั้งที่ไม่ใช่คลิปของช่องผมอ่ะท่านก็ยังยืนยันว่าจะขายผมจะขายผมอันนั้นคือ ผมอาจจะต้องบล็อกนะครับเพราะว่าผมคุยไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับอันนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะครับอยู่ๆทักมาเยอะๆแล้วผมไม่ตอบเลยอ่ะก็คือหมายถึงว่าผมบล็อกไปแล้วนะครับ อันนี้คือแจ้งไว้ก่อนนะครับคือถ้าผมอธิบาย ก็รับฟังนิดนึงนะครับก็อย่าดื้อนะครับรับฟังนิดนึงถ้าเหรียญไหนผมซื้อแล้วผมมาขายได้ผมซื้อแน่นอนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่องอื่นๆทำคลิปอ่ะผมไม่รู้ว่าติดต่อได้ไหมแต่ก็คือถ้ามาติดต่อช่องผมก็คือ ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าแต่ละช่องทำคลิปออกมาจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกันนะครับผมเน้นรับซื้อเหรียญที่ ผมซื้อมาแล้วขายได้เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญ10 สตางค์ทองแดงหางยาวนะครับถ้าเป็นทองเหลืองก็มีราคานะครับหลักพันนะครับอันนี้คือ เน้นที่เจอกันบ่อยๆนะครับเนี่ยก็ลองไปสังเกตกันดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่แล้วก็มือเก่า มาทบทวนกันนะครับสำหรับบางท่านอาจจะหลงลืมไปก็ ลอง <laughs> มาปัดฝุ่นนะครับแล้วลองศึกษาใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวแล้วก็มาแนะนำมาประกาศรับซื้อนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ